เขาบอกว่า ความรักคือการยอมตายแทนกันได้ แต่ไม่มีใครบอกว่า บางคนยอมฆ่าเราเพื่อให้ความรักไม่ต้องจากลา คนรักที่ไม่เคยปล่อยมือ ฉันชื่อริน ฉันมีแฟนชื่อพาคิน ทุกคนบอกว่าเขารักฉันมาก รักจนคนอื่นอิจฉา เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับฉัน ตั้งแต่กาแฟแก้วโปรด ไปจนถึงฝันร้ายที่ฉันไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เขามักพูดเสมอ รินเป็นของผม ต่อให้ตายไป ผมก็ไม่ปล่อย ตอนนั้นฉันหัวเราะ คิดว่าเป็นคำพูดของคนคลั่งรัก ฉันไม่รู้เลยว่า บางคำพูดไม่ใช่คำเปรียบเปรย คืนที่เขาหยุดหายใจ พาคินตายในอพาร์ตเมนต์ของฉัน ไม่มีร่องรอยต่อสู้ ไม่มีจดหมายลา ตำรวจบอกว่าหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน แต่ก่อนที่รถพยาบาลจะมา เขาจับมือฉันไว้แน่น แรงเหมือนกลัวหลุด คำสุดท้ายที่เขาพูดคือ สัญญานะ อย่ามีใครแทนผม ฉันพยักหน้า ทั้งที่น้ำตาไหล และนั่นคือคำสัญญาที่ไม่ควรให้ ความรักที่ยังไม่ตาย หลังงานศพ ฉันย้ายออก พยายามเริ่มใหม่ แต่เขายังอยู่ ในเสียงฝีเท้าตอนตีสาม ในกระจกที่มีไอขึ้นเป็นชื่อฉัน ในรอยจูบเย็นๆบนต้นคอเวลาหลับ โทรศัพท์ของฉันเริ่มมีข้อความจากเบอร์ที่ไม่มีอยู่ วันนี้เธอแต่งตัวสวย ฉันอยู่คนเดียวในห้อง ผมไม่ชอบเสื้อตัวนั้น มันเปิดไหล่มากไป ฉันเปลี่ยนเสื้อทั้งที่มือสั่น เมื่อความรักเริ่มอิจฉา ฉันพยายามมีชีวิตต่อ ออกไปเจอเพื่อน คุยกับผู้ชายคนใหม่ คืนนั้น ฉันฝันว่าโดนบีบคอ ในฝัน พาคินก้มมองฉัน ดวงตาไม่มีตาขาว ผมบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้มีใครแทนผม ฉันตื่นขึ้นมา พร้อมรอยนิ้วมือสีม่วงบนลำคอ โทรศัพท์สั่น ผมเจ็บ เวลาเห็นคุณกับคนอื่น ความรักต้องการร่างกาย ภาคินเริ่มขอสิ่งที่มากกว่าการอยู่ใกล้ เปิดประตูห้องน้ำ ผมนั่งรออยู่ อย่าปิดไฟ ผมมองคุณไม่ชัด ฉันเริ่มไม่กล้าหลับ แต่ยิ่งไม่หลับ เขายิ่งใกล้ รอยจูบปรากฏทุกเช้า เย็นเหมือนริมฝีปากแช่น้ำแข็ง แต่ฉันยังไม่กล้าปฏิเสธ เพราะทุกครั้งที่ฉันร้องไห้ เขาจะกระซิบเบาๆ ผมรักคุณมากเกินไปที่จะปล่อยให้ใครเอาไป คืนที่ความรักต้องการตลอดกาล คืนหนึ่ง เขากระซิบข้างหู ผมอยู่แบบนี้ไม่ได้ตลอด ผมต้องการคุณ ทั้งร่าง ไฟในห้องดับ อุณหภูมิลดฮวบ ฉันเห็นเงาเขายืนอยู่ปลายเตียง ชัดเจนกว่าทุกครั้ง ถ้าคุณรักผมจริง คุณจะไม่กลัว มือเย็นจัดแตะที่หน้าอกฉัน ตรงตำแหน่งหัวใจ ข่าวที่ไม่มีใครแปลกใจ เสียงวิทยุข่าว หญิงสาวเสียชีวิตในห้องพัก ไม่มีร่องรอยการทำร้าย คาดว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน เพื่อนบอกว่า ฉันดูสงบมากตอนนอนอยู่ในโลง เหมือนคนที่หลับอย่างมีความสุข ไม่มีใครเห็นว่า มีเงาผู้ชายยืนกุมมือฉันไว้แน่น และกระซิบซ้ำๆ ตั้งแต่ยังหายใจ จนลมหายใจสุดท้าย ความรักบางแบบ ไม่ต้องการการตอบรับ มันต้องการแค่การครอบครองตลอดไป